คุณเหยียบโซ่น้องไว้เรียกมามาก็ไม่มาโอ้ยอะไรแบบนี้แม่คุณพ่อเรียกมาตัวเล็กก็ไม่ยอมมาว่าอีทำไมน้องไม่ฟังที่ไหนได้ดูพี่ชายเหยียบโซ่ไว้ เฮ้ยดู โอ้ยอะไรแบบนี้พี่คุณ มาเหยียบโซ่น้องไว้ทำไมไม่ให้น้องไปค่ะเหยียบไว้แหม เดี๋ยวจะย้ายตัวเล็กนะคะขยับเข้าร่มสักหน่อย วันนี้ก็ได้ท่าหนึ่งท่าเก็บทิปนะคะต่อไป ดูว่าคุณพ่อจะฝึกท่าอะไรในวันถัดไปนะคะเมีย
คือตอนฝึกเขาจะฝึกตอนเช้ากับตอนเย็นอากาศเย็นๆนะครับ
อ๋อ ช่วงกลางวันก็คือให้เขาพักผ่อน
ใช่ครับ
ฝึกแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะแม่ ฝึกเสร็จแล้วก็จะมาโชว์ให้แม่ๆได้ชม พ่อทำอะไรควาญรักทำอะไร ล็อกคอโอ้ล็อกคอช้าง จะล็อกได้ยังไง ถ้าเขาจะดันจริงๆเขาก็ชนเลยนะคะเขาดันได้แรงเขาเยอะ ขึ้นงวงแต่ขึ้นงวงเหมือนขึ้นพี่ขุนนะคะเวลาขึ้น เดินตามไหมน่ะเรียกเดินตามไหมน่ะ ดูนะคะอันนี้ปลดโซ่แล้วนะคะ ระวังเด้อวิ่งจับโซ่เด้อ เดินตามพ่อ ดูทำ <laughs> ไปลูก ถ้าน้องเริ่มชินเริ่มเก่งต่อไปก็เราเรียกเขาก็วิ่งตามเลยนะคะเดินตามเราเลย ย้ายหลักค่ะ เหล็กก็มีอยู่อันเดียวตอกไปตอกมา เหล็กหักอีก โอ้ย เหล็กก็หักอีก เพราะว่ามีแค่หลักเดียวค่ะแบบบางทีตรงไหนเป็นร่มอย่างนี้ก็ย้ายให้ตัวเล็ก ตอกขึ้นตอกลง ดูพี่ขุน รักน้องครับ จับขาน้อง เอ๊ะคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะ หรือว่าแม่ไม่ได้คอมเมนต์ เดี๋ยวรอช่างเขาทำชุดน้องเสร็จนะคะ คือชุดใหม่นี้ยังไม่ได้ทำนะคะคือเอาไปให้เขา เย็บใต้ท้องอ่ะให้เป็นตัวล็อกนะคะเดี๋ยวรอดูว่าพอล็อกเสร็จจะเป็นยังไงเวลาโดนลมจะได้ไม่ปลิวนะคะ แล้วก็ชุดพี่เมฆถ้าเสร็จเดี๋ยวจะเอามาลองให้แม่ๆดูนะคะลองใส่ดูนะคะชุดแดงเหมือนพ่อ ดูพี่ขุนกอดน้องโอ้ย มีความรักน้องค่ะ ห่วงน้องตอนเย็นเวลาคุณพ่อพาน้องออกเดินก็ร้องหาน้อง เป็นไร พี่เมฆผอมแน่ค่ะงานนี้ ไม่ได้ผอมกับอะไรผอมกับตอกหลักนี่แหละค่ะเปลี่ยนหลักดูพี่น้องคุยกัน จะพาไปดูพี่น้องเขาคุยโอ้ หลุดออกแล้ว แล้วเราจะมัดยังไง ด้วยความรัก
ตอกลงไป
ถ้าหลุดออกแบบนี้จะมัดยังไงโอ้แต่ว่าเหนื่อยพอดีค่ะพร้อมเลย เวลาดึงนี้
มา มา มา
จะมัดยังไงทีนี้
มา
ไปไหนอ่ะพี่ดำเหยียบสูไว้
โอ้ยพี่ขุนเหยียบโซ่น้องไว้เรียกมามาก็ไม่มาโอ้ยอะไรแบบนี้แม่คุณพ่อเรียกมาตัวเล็กก็ไม่ยอมมาว่าอีทำไมน้องไม่ฟังที่ไหนได้ดูพี่ชายเหยียบโซ่ไว้ เฮ้ยดู โอ้ยอะไรแบบนี้พี่ขุน
มามามา
มาเหยียบโซ่น้องไว้ทำไมไม่ให้น้องไปค่ะเหยียบไว้แหม
มามา
โอ้ยฉลาดเกิน เราก็ว่าพี่ขุนทำอะไรพี่ขุนยืนหันหลังทำไมที่ไหนได้แอบเหยียบโซ่น้องโอ้ ดูทำหน้าอยากให้น้องอยู่ด้วยพอน้องนอนก็โยนสับปะรดใส่น้อง พี่ขุน แล้วเราแม่ลองคิดดูนะคะเวลาที่ขึ้นรถไปด้วยกันน่ะ จะเป็นยังไง พี่ขุนลูก ขึ้นรถจะไปแห่งานด้วยกันวันที่8นี้นะคะ หนูดูทำเนี่ย หนูนี้ที่สุดแล้ว เราก็ว่าเอ๊ะทำไมน้องไม่ฟังควาญรักเรียกแล้วทำไมไม่เดินคุณตาเดินมาจะเหยียบจะมาไปยังไงตัวใหญ่เหยียบโซ่ไว้แกบอกว่า เนียนค่ะ ทำเป็นยืนเฉยๆแต่ขาหลังแอบจิกโซ่แอบใช้เล็บจิกโซ่เหยียบโซ่ไว้กดโซ่ไว้ นู่นปีน ทำอะไรน่ะจะขึ้นไปปีนต้นไม้แล้วพี่ขุน
ผู้หญิงนะ
มา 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 เอา
ตลกมากย้อนไปดู1-2 นาทีนี่แหละตลกมาก คุณพ่อมัดไว้มัดดีๆเด้อ หนูได้เวลาพักผ่อนค่ะหนูเรียนเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะคือตอนเช้าหนูเรียนตอนสายหนูตุนเสบียง <laughs> ตอนเย็นหนูก็เรียนต่อค่ะ กลางวันหนูก็นอนเลยนอนเต็มที่เลยลูกพี่ขุนห้ามกวนน้อง หมุนได้ไหมนั่น หลุดไม่มีคนช่วยจับเด้อ ห้ามหลุดเด้อพี่เมืองมากลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินไปวัดว่าพี่ขุนถึงไหม เหยียบโซ่น้องไม่ให้น้องเดินแสบมาก ไม่ถึงนะ พี่ตายอยู่ไหมควาญรัก เออ ไม่อยู่ด้วยนะ เอาไอ้ตัวโค้งๆนะมาตอกลงตอกงมลงใส่ดินเลยอะ ง่วงนอนแล้ว ตัวเล็กยืนหลับแล้วค่ะ ดูตา
ว่าเป็นแต่อยู่เถอะ
เล็ก เล็ก มันบ่อยู่ดอก
ไม่อยู่ด้วยนะ ดูคุณพ่อจะหาวิธีใส่โซ่ เอ๊ะ ยืนตด
เอา ไปมา ไปมา
ฝึกเดิน <laughs>
เอา เอา
ลมเย็นๆแบบนี้ก็ยืนหลับสิคะ
เอา
เดี๋ยวก็จะล้มตัวลงนอนนะคะ ดูพี่ขุนดูพี่ขุน ดูทางนู้นทางนู้นทำอะไรทาง